สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับผมการเพิ่มสีสันให้กับจังหวะ Shuffle นะครับผมซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้สอนจังหวะ Shuffle ไปนะครับเป็นแบบ Shuffle แบบง่ายๆนะครับหนึ่ง อ่าแบบง่ายๆแบบนี้นะครับผมคราวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ซ้อมไปแล้วฝึกได้ไปแล้วอาจจะอยากเพิ่มสีสันให้กับจังหวะ Shuffle ง่ายๆที่แสนธรรมดาแบบนี้มันดูน่าสนใจมันแล้วก็ดู หวือหวามากยิ่งขึ้นนะครับผมเราอาจจะมีเทคนิคง่ายๆนะครับผมสองวิธีก็คือวิธีที่หนึ่งนะครับผมให้เราเนี่ยเล่น snare เล่น snare แทน hi-hat hi-hat จะเล่นเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่งถูกไหมครับเราอาจจะเพิ่ม snare เข้าไปแทน hi-hat หนึ่ง สาม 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 หนึ่งอ่าอย่างเงี้ย แทนแทนจังหวะสามหรืออาจจะลงจังหวะ หนึ่งพร้อม hi-hat ในบางจุดก็ได้เราอาจจะลองเลือกลงดูฮะลองฝึกเล่นแล้วก็ลองเลือกลงดูแล้วกันนะครับผมเทคนิคที่สองนะครับก็คือการนะครับผมเปิด hi-hat เปิด hi-hat เราก็เลือกดูเหมือนกันว่าตรงไหนมันเหมาะสมอ่าตรงไหนมันฟังแล้วมันดูดีอ่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดบ่อยอ่าถ้าเปิดบ่อยมันจะอาจจะดูรกเกินไปนะครับลองดูนะครับผมจะลองเอาทั้งสองเทคนิคที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้มาลองใส่ในจังหวะ Shuffle ธรรมดาแบบนี้แล้วกันนะครับ อันดับแรกก็อย่าลืมฝึก Shuffle แบบธรรมดานี้ให้มันคล่องก่อนซะก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้เลยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ